สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้นะคะก็คือเงินไหลมาด่างชมพูค่ะจากดาวที่เราทำล่อรากไว้นะคะนี่ รากยาวแล้วค่ะยาวจนเลยกระถางไปแบบนี้แล้วนะคะบางต้นเนี่ยจะให้ดู นี่ รากเยอะมากๆอันนี้น้ำฝนตกนะคะฝนตกทิ้งน้ำเยอะเกินไปต้องเทน้ำทิ้งด้วยนะ แบบนี้ โอเค เทน้ำทิ้งนะคะ น้ำเยอะเกินไปนะคะและที่ดาวเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวันก่อนที่เราตัดมาข้อเดียวนะคะแล้วเราทำการชำไว้แบบนี้ค่ะ แบบล่อรากโดยการใช้แก้วนะคะนี่ รากมาแล้วนะคะไวมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ข้อเดียวใบเดียวนะคะ อันนี้ก็เอาไปลง กระถางต่อได้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเงินไหลมาของเราเนี่ยเอาไปลงกระถางค่ะเพราะว่า ต้นเขาเนี่ย เกินกระถางแล้วนะคะรากทะลุแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกเงินไหลมาด่างชมพูในกระถางที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้งามขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มปลูกกันเลยนะคะสำหรับการปลูกเนี่ยเราก็ต้องหากระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะจากเดิมเนี่ยกระถางเขาประมาณนี้ เราก็หาไซส์มานะคะให้ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ วัสดุปลูกนะคะเราก็จะปรับเปลี่ยนไปค่ะไม่เหมือนช่วงแรกๆที่เราชำรากนะคะชำรากเราต้องการให้รากเขาออกเร็วออกยาวนะคะเป็นช่วงที่รากเขาเปราะบางค่ะก็คืออาจจะเจอเชื้อราได้ง่ายเราก็จะใช้เฉพาะแบบว่าขุยมะพร้าวนะคะกับ ถ่านแบบนี้นะคะแต่ สำหรับการปลูกนะคะเราต้องการให้เขามีธาตุอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาผสมสูตรปลูกกันค่ะ สำหรับสูตรปลูกนะคะเราก็จะใช้เป็นนี่ค่ะอันนี้เป็นดินนะคะก็คือดินที่เราหมักไว้ไปดูคลิปต่างๆเราได้นะคะในนี้ก็จะมีธาตุอาหารสารอาหารมากมายก็จะเป็นพวกใบไม้ขี้วัวนะคะจุลินทรีย์ทั้งหลายที่เราทำการหมักไว้ก็ไปดูคลิปเก่าๆของดาวได้นะคะกับการหมักดินค่ะใช้ได้เลยนะคะอันนี้ก็ธาตุอาหารมากมายนะคะจะเห็นว่าดินเนี่ยเป็นสีดำเลยค่ะเราใช้ดินนะคะ1ส่วน แล้วก็ ที่เห็นตรงนี้นะคะก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นถ่านค่ะถ่านป่นนะคะที่เราใช้ถ่านเนี่ยเพราะว่าถ่านเนี่ยจะช่วยทำให้ดินเนี่ยมีความโปร่งนะคะแล้วก็ทำให้ดินไม่แน่นด้วยค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ด้วยนะคะนอกจากนั้นก็มีธาตุอาหารธาตุคาร์บอนด้วยค่ะเราใส่ไปประมาณนะคะ1ส่วนค่ะ และดาวก็ตามด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ1ส่วน ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ดินที่เราปลูกนะคะ ก็จะมีความโปร่งมีธาตุอาหารนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะสำหรับก้นกระถางแบบนี้เนี่ยเราจะใส่พวกถ่านลงไปค่ะ ที่เราใส่ถ่านนะคะ เพราะถ่านเนี่ย เป็นวัสดุที่อยู่ได้นานมากเลยนะคะ ไม่มีการย่อยสลายเหมือนอย่างพวกกาบมะพร้าวเนี่ยอาจจะย่อยสลายลงไปแล้วก็มันมีความชื้นค่ะ ตัวนี้มันมีความโปร่งนะคะ ดูดซับความชื้นได้ดีค่ะ เราก็เลยใช้ถ่านนะคะ เสร็จแล้วก็เอาดินที่เรา ทำการผสมไว้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็ดูกระถางนะคะว่า ที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยมันจะลึกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่วัสดุปลูกไปแค่นั้น เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็ ค่อยๆค่ะ เอาออกมานะคะนี่ แล้วก็ปลูกลงไป ก็คือพยายามอย่าให้ตัวนี้นะคะ ก็คือวัสดุปลูกของเราเนี่ยมันแตกนะคะ เพราะว่าอาจจะกระทบกระเทือนกับรากได้ค่ะ พอวางเสร็จแล้วก็ ใส่ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปแบบนี้ ตัวนี้จะมีทั้งความโปร่งมีทั้งความชื้น แล้วก็มีธาตุอาหารจากดินด้วยค่ะ ทำให้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ ให้ชุ่มๆนะคะ ก็แค่นี้เองแล้วก็เอาไปวางไว้ที่เดิมค่ะ ทีนี้เราก็สังเกตถ้าเขาเริ่มโตเราก็ขยับกระถางอีกนะคะ เพราะว่าเขาจะเวลาเราขยับกระถางทีเปลี่ยนกระถางทีนะคะ ต้นเขาก็จะโตเร็วขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนะคะกับการปลูกไม้มงคลต่างๆ อย่างต้นนี้ก็คือเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ อย่างต้นนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตระกูลออมต่างๆแบบนี้ค่ะ ก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยต้นใหญ่ขึ้นงามขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขาแค่นี้เองค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ อย่างต้นนี้นะคะเราจะเห็นว่าใบเขาใหญ่ขึ้นจริงๆเลยค่ะ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ งามขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใส่ฮอร์โมนหรือเติมปุ๋ยใดๆเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยไม้ใบกำลังมาแรงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ